กราบนมัสการหลวงตาเจ้าค่ะก็ ตั้งแต่หลวงตาให้ศิษย์ไปพิจารณากายก็เหมือนน้อมกลับมาพิจารณากายใหม่เหมือนเหมือนหยุดไปพักนึงนะเจ้าค่ะแล้วก็ แต่ว่าก็ยังไม่ค่อยต่อเนื่องทำเท่าที่ทำได้ส่วนใหญ่ ก็จะน้อม ความไม่เที่ยงของร่างกายแล้วก็ โยนิโสมที่หลวงตาสอนว่ามันไม่ได้มีใครไปได้อะไรแล้วก็ ศิษย์รู้สึกว่าความอยากหรือความ เอาตัวเราไปกระทำรู้สึกว่าเหมือนมันลดลงนะเจ้าค่ะแต่ก็ เหมือนพิจารณาว่าสุดท้ายมันก็ไม่ได้มีเราอยู่ความคิด หรือว่า สภาวะธรรมต่างๆแต่ว่าศิษย์จะเน้นกายเป็นหลักก็คือไม่ไม่ได้ดูจิตมากคือเหมือนกับว่า ถ้ามีโอกาสก็ผมขนเล็บฟันหนังไม่เที่ยงเหมือนร่างกายมันเหมือนเครื่องจักรที่แบบไม่สะอาดแล้วก็ เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเลือดก็ไหลเวียนลมหายใจ ทานอาหารไปก็ถ่ายออกมาคือเหมือน พยายามพิจารณาเป็นเครื่องอยู่แต่ว่า คือชีวิตมันก็มีหน้าที่ทางโลกค่ะหลวงตาแล้วเหมือนเวลาแบบ ติดต่องานคุยกับคนมันก็จะเหมือนหลงไปเลยแบบว่ามันก็เลยไม่ค่อยต่อเนื่องหรือบางทีแบบ เช่นขับรถอยู่พิจารณากายมันก็จะไหลไปคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้เหมือนที่หลวงตาบอกว่าไหลไปเป็นอารมณ์เป็นความคิดมันก็ รู้ทันกลับมาเป็นช่วงๆแต่ว่ามันก็รู้สึกว่ากำลังไม่ค่อยเยอะเจ้าค่ะรู้สึกว่าควรจะเพียรมากกว่านี้ก็กราบขอขมาองค์หลวงตาที่ศิษย์ยังเพียรไม่พอแล้วก็ตั้งใจว่า แบบจะพยายามเพียร ไปเรื่อยๆนะเจ้าค่ะแล้วก็ใช้กายเป็นเครื่องอยู่ บางทีถ้าศิษย์แบบว่าฟุ้งซ่านมากก็ก็ใช้วิธีสวดอิติปิโสแบบระหว่างวันนะเจ้าค่ะก็ อยู่กับบทสวดมนต์ไปแล้วก็ ถ้ามันรู้มันเห็นอะไรก็เหมือนให้เหมือนคล้ายๆว่า ก็เหมือนดูจิตไปเบาๆอย่างเงี้ยเจ้าค่ะแต่ว่าไม่ได้พยายามจะไปจ้องดู
ใครสามารถแก้ทางนี่ฉันอะไรลืมไปแล้วอะไรนะ
ฝ่ายเจ้าค่ะ
ฝ่ายเออฝ่าย ใครสามารถแก้ทาง ฝ่ายได้ชัดเจนมันอันนี้ไม่ถูกอันนี้ก็เข้าใจนี่ผิดการปฏิบัติด้วยความไม่เข้าใจอย่างนี้คลาดเคลื่อน ใครสามารถแก้ทางได้อะ ไม่ชี หมอแล้วหรือว่าใคร ใครคนไหนช่วยมาอธิบายตรงนี้ให้ชัดเจนหน่อยได้ว่าผิดตรงไหนต้องแก้ตรงไหนแก้ความเห็นผิดตรงไหนแก้การปฏิบัติวิธีการปฏิบัติที่ผิดตรงไหน มันผิดพลาดตรงไหนในการปฏิบัติ มีผิดพลาดอยู่หลายอันเลย มันจึงไม่ ไม่สามารถพ้นทุกข์ได้ไม่เข้าหาสัจธรรม ในปัจจุบันได้เป็นธรรมจริง ใครใครยกมือ ช่วยแล้วหน่อยอธิบายหน่อยที่ตรงเนี้ยเป็นตรงไหน พิจารณากายก็ขาดขาดวินวิน เหตุที่ขาดขาดวินอ้างว่าทำงานติดงานมีภาระทางโลกเลี้ยงลูกเลี้ยงสามีเลี้ยงเลี้ยงลูกคนโตเลี้ยงลูกคนเล็ก ขับรถก็ฟุ้งซ่านไม่ได้พิจารณากายต่อเนื่อง แล้วก็ เสร็จแล้วเมื่อ มันพิจารณากายไม่ต่อเนื่องก็ไปสวดมนต์อิติปิโสภควา แล้วก็เลิกสวดมนต์ก็ไปต่อเนื่องก็มาพิจารณากาย แล้วก็หลงฟุ้งซ่าน อ้างเรื่องต้องเลี้ยงลูกคนโตลูกคนเล็กเลี้ยงสามีเลี้ยงลูกทำงานทั้งโลกแต่ขับรถไม่ได้ทำงานทั้งโลกไม่ได้เลี้ยงลูกแต่เอามาอยู่ขับรถไปทำงานฟุ้งซ่าน มันผิดพลาดตรงไหนอ่ะ ก็เลยวนไปวนมาแต่แค่เบสิกอ่ะแต่เบสิกก็ไม่ต่อเนื่อง แล้วมันก็ไม่เข้าใจจุดจบด้วยว่า มันทุกข์คืออะไร ทำไมจึงทุกข์ในปัจจุบันและทุกข์ในอนาคตและทุกข์ในภพชาติต่อๆไป แล้วมันจะพ้นทุกข์ในปัจจุบันพ้นทุกข์ในอนาคตและพ้นทุกข์ในภพชาติมันพ้นทุกข์ตรงไหน มันไม่ได้ยืนพื้นไว้ที่ใจโยนิโสมนสิการที่ธรรมวิธีใจอ่ะธรรมวิทยะสติสัมโพชฌงค์ธรรมวิยะสัมโพชฌงค์ วิริยะสัมโพชฌงค์มันไม่เพียรเนี่ยกัดติดจดจ่อในธรรมอยู่ที่ใจด้วยแล้วก็โยนิโสมนสิการที่โยนิโสหลักธรรมคำสอนไป ตลอดเวลาด้วย มันผิดพลาดไปหลายอย่าง เป้าหมายก็ผิดพลาด
ขออนุญาตเจ้าค่ะอ๋อมันเป็นไปได้ไหมเจ้าค่ะว่ามัน เหมือนเอาตัวเราไปกระทำแล้วก็
แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่ามันไม่มันขาดโยนิโสมนสิการว่าสัพเพธัมมานัตตาธรรมทั้งมวลที่ทั้งสังขารและวิสังขารนิพพานธาตุไม่มีตัวเราไม่มีของเราเด็ดขาดเลยแม้แต่น้อยหนึ่งนิดหนึ่งก็ไม่มีเลย มันขาดโยนิโสมนสิการในพระธรรมคำสอนพระเจ้าเรียกว่าไม่ศรัทธา ในพระพุทธธรรมพระอริยสงฆ์ไม่ศรัทธาพระธรรมแต่ศรัทธาตัวเองศรัทธากิเลสตัณหาตัวเองเนี่ยเรียกว่าไม่ศรัทธานั่นไง
กราบขอขมาเจ้าค่ะ หนูรู้สึกว่าก่อนหน้านี้พอ หนูกลัวแบบหนูหนูหยุดดูจิตไปเพราะว่ารู้สึกว่าทำผิดตลอดเลยเหมือน แบบก็เลยเหมือนเน้นพิจารณากายอย่างเดียวแล้วก็ไม่ได้โยนิโสเจ้าค่ะ
ดูจิตไม่ชัดเจนในธรรมก็ผิดดูกายพิจารณากายไม่ชัดเจนในธรรมก็ผิดมันดูได้ความยึดมั่นถือมั่นไม่ว่าดูจิตดูกายถ้ามันยึดดูได้ความยึดมั่นถือมั่นผิดหมด เดี๋ยวมันต้องยืนพื้นที่สัพเพธัมมานัตตาสัพเพธัมมานารังพินิเวสายะธรรมทั้งมวลเนี่ยทั้งสังขารและวิสังขารนิพพานธาตุ ไม่ควรหลงยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวเป็นตนผมไม่มีตัวตนของเราใน ในสังขารและและในวิสังขาร เนี่ยมันต้องยืนพื้นไว้ตรงเนี้ยไม่ว่าดูกายดูจิตเพื่อเพื่อเข้าไปถึงสัจธรรมความจริงนี้แต่สัจธรรมความจริงนี้ต้องยืนพื้นไว้ที่ใจก่อนส่วนการรู้การเห็นไม่พิจารณากายพิจารณาจิตเพื่อให้เข้าไปถึงความสิ้นตัวตน ก็สิ้นตัวตนก็สิ้นกิเลสตัณหาสิ้นผู้ยึดถ้าสิ้นตัวตนเนี่ย แต่นี่แต่ยึดยึดถือเป็นตัวตนเนี่ยไม่ว่าจะดูกายดูจิตมันก็ยึดทั้งนั้นเนี่ย เดี๋ยวมันยังไม่ชัดเจน อ้าวเราว่าใจคนอื่นมาอธิบายเราอธิบายซะเองอีกอ้าว ยังไม่ชัดเจนให้คนอื่นมาช่วยอธิบาย ว่าไงตรงเนี้ยโอ้ยสำคัญมากนะตรงเนี้ย นี่ฝ่ายเอ้ยปฏิบัติมากับเราตั้งนานแล้ว มันทำไมยังไม่ชัดเจนในธรรมว่าเส้นทางอ่ะไม่ชัดเจนในการเดินทางอริยมรรคผลเหมือน จี พี เอส อ่ะไม่ไม่ชัดเจนในเส้นทาง จี พี เอส เว้ย พุทธเจ้า ทำเส้นทางอริยมรรคอริยผลไว้เหมือนเส้นทาง จี พี เอส เนี่ยที่เป็นแผนแมปอ่ะ Google Map บอกทางไว้ชัดเจนแล้วอริยมรรคอริยผลใครเดินตามทางเนี่ยไม่หลงหรอก ไม่ผิดพลาด สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่เที่ยงไม่อาจยึดมั่นถือมั่นได้ สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นทุกข์มันเป็นทุกข์มันต้องเคลื่อนไปสู่ความแก่ความเจ็บความตายความพลัดพรากตลอดเวลาความไม่สมหวังไม่สมปรารถนาไม่สมไม่ไม่ได้อย่างที่รักที่พอใจที่ถูกใจประสบกับสิ่งที่ไม่เป็นที่รักที่ถูกใจที่พอใจ ไม่สมหวังไม่สมปรารถนา ความผิดความพลัดพรากจากสิ่งที่รัก คนที่รักเป็นทุกข์ในโลกความเกิดความแก่ความเจ็บความตายเป็นทุกข์ในโลกเนี่ยเป็นทุกข์เนี่ยความยึดมั่นถือมั่นความห่วงใยความกังวลเป็นทุกข์ในโลกนี่ พอยึดมั่นเป็นตัวเป็นตนเป็นตัวเราของเรา เนี่ย สัพเพธัมมานัตตา ธรรมนั้นเป็นสังขารและวิสังขารคือธรรมที่เกิดตายกับธรรมที่ไม่เกิดไม่ตายที่เป็นอมตะเนี่ยที่เรียกว่านิพพานธาตุเนี่ยไม่ใช่ไม่มีตัวเราไม่มีของเราในนั้นเลยไม่ใช่เป็นตัวเราเป็นของเราเรียกว่าอนัตตาไม่ใช่อัตตาตัวตนเป็นอนัตตาหรือสุญญตา มันไม่มีสาระแก่นสารให้ยึดมั่นถือมั่นได้สัพเพธัมมานารังพินิสายะคือมันไม่มีแก่นสารสาระยึดมั่นถือมั่นได้ มันเกิดแล้วก็ดับไป หายไปหมดสิ้นแตกดับกลับคืนไปสู่ความไม่มีดังเดิมจิตก็มีความรู้สึกนึกคิดอารมณ์มีอาการกิริยาอาการมาเกิดแล้วก็ดับไปสู่ความไม่มีเกิดจากความไม่มีแล้วก็ดับไปในความไม่มี ดังนั้นเนี่ยโมคคราช มากราบทูลถามปัญหาพุทธเจ้าว่าบวชเมื่อแก่แล้วกลัวว่าจะปฏิบัติธรรมบรรลุนิพพานมรรคผลนิพพานไม่ทัน ธรรมใดที่จะลัดที่สุดเนี่ย ที่เหมาะสมกับท่านอ่ะที่จะให้บรรลุมรรคผลนิพพานได้ทันแก่ก่อนที่จะถึงแก่ความตาย เนี่ย พระเจ้าก็ให้ฟังให้ดีโมคคราช โมคคราชเธอจะมองดูโลกนี้ โลกก็คือ โลกทั้งสามเนี่ยเป็นที่อยู่ของหมู่สัตว์โลกก็คือ หมู่สัตว์ที่เวียนว่ายตายเกิดในโลกทั้งสามรวมทั้งตัวเราและโลกก็คือขันธ์ห้าเรานี่แน่ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเรียกว่าโลกโลกก็คืออายตนะ ภายใน เนี่ยคือตาหูจมูกลิ้นกายใจเรียกว่าโลก โมคคราช เธอจงมองดูโลกนี้เป็นของว่างเปล่า ว่างเปล่าจากแก่นสารสาระ ไม่มีอะไรยึดมั่นถือมั่นได้ โลกนี้เป็นเพียงของว่างเปล่า ไม่มีแก่นสารสาระที่เป็นตัวเป็นตนเป็นตัวเราของเรา เธอจึงถอนความเห็นผิดอัสอนอัสมิมานะความเห็นผิด ที่ยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวเป็นตนเป็นตัวเราของเราเสีย แล้วมารทั้งหลายก็จะตามหาเธอไม่พบอีกต่อไป โมคคัลลาชพิจารณาตามน้อม น้อมใจ น้อมจิตน้อมใจฟังธรรมพุทธเจ้าและพิจารณาตาม ด้วยความศรัทธา ด้วยใจรัก ในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในสงฆ์ด้วยใจรักในพระธรรม มีความศรัทธาพุทธเจ้าอย่างล้นเหลือไม่งอนแงนคลอนแคลน แล้วก็ตั้งใจฟังธรรมที่พระเจ้าตรัสสอนพระธรรมที่พระเจ้าตรัสสอน มีความศรัทธาในธรรมที่พระเจ้าสอนไม่งอนแงนคลอนแคลน เนี่ยมันจะพ้นทุกข์ได้เพราะศรัทธาศรัทธาในผู้สอน ศรัทธาในพระธรรมที่กำลังจะสอน ก็เลยพิจารณาตามจบคำสอนพระเจ้าก็ตรัสรู้ทันที เพราะฉะนั้นน่ะที่เราอ้างว่า เรา ผัวของเราลูกของเรางานของเรา มันมีเรากับของเราเรากับของเรา มันจะต้องมีภาระ ไม่ว่าจะเดินจงกรมนั่งสมาธิทำกิจการงานใดหกเมนตีลังกาเข้าห้องน้ำดื่มกินเดินทางไปไหนมาไหนอ่ะ มันต้องความสเปตกลานิจจาสเปตังกลาทุกขาสเปธรรมานัตตาสเปธรรมานารังปริเวสายะมันต้องอยู่ในใจเราไม่งอนแง่นคลอนแคลนเลยเรียกว่าโยนิโสมนสิการ แล้วก็ส่วนที่เหลือก็พิจารณาน้อมจิตพิจารณาด้วยความศรัทธาในพระพุทธเจ้าในพระสัทธรรมคำสอนศรัทธาในพระเยซูศรัทธาในพ่อแม่ครูบาอาจารย์ศรัทธาในพระสัทธรรมคำสอนที่ท่านเอามาสอน และน้อมจิตพิจารณาตาม ในขณะที่อ่านธรรมฟังธรรม และนำมาพิจารณาให้มันตรงกับโยนิโสมนสิการไว้ใจ มันก็ รู้แจ้ง ในพระสัทธรรมที่ตรงกับพระสัทธรรมคำสอนที่โยนิโสมนสิการไว้ มันก็ปลงไปวางสิ้นยึดมั่นถือมั่น เป็น วิราคะธรรมเนี่ยคลาย คลายจะคลายเหมือนคลายน็อตออก ไอ้ไอ้ยึดก็คือหมุนน็อตหมุนเกลียวน็อตเข้าไปจนแน่นเนี่ยยึดยึดยึดเข้าไปเรื่อยๆคลายออกคลายจากความยึดมั่นถือมั่นเพราะเห็นว่าไม่มีสิ่งใดยึดมั่นถือมั่นได้เลย ไม่มีอะไรเป็นตัวเราเป็นของเราที่แท้จริง จำต้องทุกละทิ้งทุกสิ่งไปยอมต้องละทิ้งร่างกายจิตใจนี้ไม่เหลือตัวเราไม่เหลืออะไรที่เป็นของเราที่แท้จริง พอมันลงแก่ใจให้ได้มันก็สิ้นความ สิ้นยึดปุ๊บก็พ้นทุกข์เลย พ้นทุกข์ก็เพราะสิ้นยึด มีอะไรผิดพลาดลองสำรวจดูซิผิดพลาดตรงไหน ที่ส่งการบ้านมาเมื่อกี้ ต้องทบทวนนะ อิทธิบาทสี่ฉันทะพอมีใจรักแล้วมีศรัทธาแล้วพละห้าอินทรีย์ห้าต้องทบทวนนะต้อง กัดติดจดจ่อในธรรม กินกับที่ท่านกล่าวว่ากินกับธรรมนอนกับธรรม อยู่กับธรรมไปไหนก็ไปกับธรรม แล้วก็สุดท้ายก็ตายไปกับธรรมที่สิ้นยึด แล้วมันผิดพลาดตรงไหน มันอยู่กับธรรมหรืออยู่กับโลก อิทธิบาทสี่ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา ต้องหมั่นวิเคราะห์ วิเคราะห์ไม่ใช่ไปคิดไอ้นู่นไอ้นี่เอาธรรมข้อนั้นหมวดนั้นมาวิเคราะห์ วิเคราะห์นี่มันมันมันมีความเป็นอยู่โดยธรรมหรือว่ามันมีความอยู่โดยอาธรรม อาธรรมมันอยู่ในกิเลสตัณหาและความยึดเรียกว่ามีความเป็นอยู่โดยอาธรรม ถ้ามีความเป็นอยู่ด้วยธรรม มันไม่ใช่อาธรรม อาธรรมมันไม่เป็นธรรมธรรมะมันก็ไม่เป็นอาธรรมมันตรงกันข้าม ถ้ามีความอยู่ด้วยวิชากิเลสตัณหาอุปทาน อันนี้มันยึดเนี่ยอย่างเนี้ยแม้แต่อ้างว่าว่างเปล่าไม่ยึดไม่คิดอะไรใจว่างเปล่าหัวว่างเปล่าใจกวงโบ แต่ทำเป็นมโนไว้มันไม่ได้สิ้นยึดจริงๆไอ้นี้มันอยู่ได้ อธรรมคือยึด ไอ้ที่ยึดก็ไม่ปล่อยวางแล้วมาสร้างมโนอารมณ์ให้ว่างไว้อีกอีกเพิ่มขึ้นไปอีกกลายเป็นยึดเพิ่มขึ้นไปอีกของเก่าก็ไม่วางอย่างนี้อยู่ในความเป็นอยู่ได้อธรรม แต่ถ้ามันยึดแล้วก็สำรวจแล้วมันยึดอะไรล่ะมันยึดได้มาได้ก็ต้องพิจารณาเข้าสิมันยึดได้เหรอ แม้ตัวเราผู้ยึดก็ต้องเคลื่อนไปสู่ความแก่ความเจ็บความตายตลอดเวลายึดได้เหรอ ก็มันพิจารณาเข้า เรียกว่าอย่างนี้เรียกว่ามีความเป็นอยู่โดยธรรมธรรมก็หมายถึงว่าจะพิจารณาแง่ใดก็ตามมันสิ้นยึดได้ก็ถูกต้องหมด แต่ถ้ายังพิจารณาแล้วมันมันยึดหรือมันหลอกลวงตัวเองว่าไม่ยึดไปสร้างมโนว่าว่างเปล่าว่างเปล่าแต่มันยึดอยู่อย่างนี้มันไม่มันอยู่โดยอธรรมไม่ใช่อยู่ในธรรม ก็ต้องถามตัวเองอ่ะตัวจะของตัวเองก็รู้ดีใครจะรู้ดีกว่าตัวเราล่ะ คนอื่นน่ะใครจะรู้เราเท่ากับใจของเราล่ะใจของเราย่อมรู้จักใจของเราเอง คนอื่นใครจะรู้ใจของเราได้มากกว่าเราล่ะ มันต้องสำรวจดู ภายในใจวัดก็คือวัดไม่ใช่วัดที่มีอิฐหินปูนทรายวัดที่มีพระสงฆ์อยู่ วัดก็คือวัดจิตวัดใจเรานี่แน่ ว่ามันไปอยู่โดยอธรรมหรือว่าไปอยู่โดยธรรมแล้ว ถ้าไปอยู่ในธรรมก็คือธรรมที่ที่ยึดเรื่อยไปมันก็จะสิ้นอวิชชากิเลสตัณหาอุปทานเรื่อยไปคือน้อยลงไปเรื่อยๆแต่เป็นธรรมที่ยึดมากขึ้นคือของเก่าก็ไม่ปล่อยวางมีแต่ขี้งก ขี้โลภขี้โกรธขี้ขี้หลงขี้เหนียว ขี้หึงขี้หวงขี้ฉาสยาขี้ไม่พอใจขี้หลี ขี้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 มีแต่ขี้เพิ่มขึ้นเต็มไปหมดแทนที่ ไอ้ของเก่าจะหายไปน้อยไป มันไม่น้อยที่มันมีแต่จางแล้วมาสร้างอารมณ์ให้มันว่างไว้หลอกตัวเองไป ว่างโล่งโปร่งเบาสบายไม่ยึดอะไรแต่ไอ้ของไม่เคยไม่เคยวางของเก่าแต่ของใหม่ไปสร้างอารมณ์เพิ่ม มาหลอกตัวเองมันก็เลยเท่ากับไม่ปล่อยวางอะไรเลยอันนี้มันต้องสำรวจดูว่ามันมันไม่ยึดจริงๆก็คือไม่ยึดจริงๆถ้ามันยึดอะไรมันปล่อยวางไม่ได้ก็พิจารณาเข้าเอามาพิจารณาไม่ใช่หนี ไปไปว่ามันว่างไม่ยึดไม่คิดถึงทำว่างๆก็มันพิจารณาเข้าว่ามันมันยึดกันได้จริงๆเหรอตัวเราผู้ยึดก็ยึดเราตัวเราได้จริงๆเหรอไอเราไปยึดเขายึดได้จริงๆเหรอมันจะยึดอย่างนี้เป็นอมตะตลอดไปเหรอ ก็หมั่นสอนใจตัวเองว่าเนี่ยไอ้ผู้ยึดเนี่ยเดี๋ยวก็ตายหาแล้วเดี๋ยวก็ตายหาหมดแล้วแล้วยึดอะไรได้เหรอเนี่ยก็สอนตัวเองด่าตัวเองเข้า เนี่ยเรียกว่ากินอยู่กับธรรมนอนอยู่กับธรรมไปไหนก็ไปกับธรรมด่าตัวเองสอนตัวเองก็มึงก็ยึดอะไรนักหนาวะเนี่ยกูนี่นะจะยึดอะไรนักหนายึดกูเนี่ยกูเนี่ยจะตายหาแล้วกูก็ยึดอะไรไม่ได้หรอก แล้วกูจะไปยึดอะไรอยู่นั่นแหละโง่จริงๆ ยังยึดอยู่นั่นแน่ยังห่วงเขาอยู่นั่นแน่แต่กูก็จะตายหาแล้วเดี๋ยวเขาก็ต้องตายหาเหมือนกัน มีใครบ้างในโลกนี้ที่ยั่งยืนเป็นอมตะไม่ตายหาเนี่ยก็มาด่าตัวเองสอนตัวเองเข้า เนี่ยอย่างเงี้ยว่ากินอยู่กับธรรมนอนอยู่กับธรรมแม้จะเหมือนเป็นคำหยาบหน่อยแต่มันก็เป็นธรรม ขอให้มันเนี่ย สิ้นหลงสิ้นหายให้หายโง่แล้วสิ้นหลงสิ้นยึดอันนี้มันก็เป็นธรรมหมด จะใช้คำด่าตัวเอง ยังไงก็ได้ เมตตาตนเองก็ได้มันสอนตัวเองเอออย่างเงี้ยคนอื่นสอนไม่ได้เราก็สอนตนเองนะ เพราะคนอื่นสอนแล้วมันโมโหของขึ้นมันน้อยใจน้อย สอนตัวเองเข้าอย่างเงี้ย ให้มัน ความหลงความยึดบ้านถือบ้านเนี่ยมันน้อยลงเนี่ยมันถูกหมดอะถูกตามธรรมหมดโอ้ยเขาบอกอ้างว่าไม่ยึดอะไรเป็นนิพพานว่างนิพพานว่างยึดไม่ยึดทั้งหมดเลย ขี้งกขี้เหนียวขี้หึงขี้หวงขี้หู ขี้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 อิจฉาริษยาขี้หงุดหงิดขี้รำคาญขี้ว่าขี้ตำหนิขี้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 รำคาญใจขี้ตำหนิเขาขี้ติชินินทาว่าอะไรขี้หลีขี้อะไรหมด โอ้ยอย่างนี้มันก็ เป็นมีแต่กิเลสตัณหาอวิชชากิเลสตัณหามีแต่ความทุกข์เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไม่น้อยลงหรอกมันได้แต่สะกดไว้ข้างในดำมิดหมีแล้วก็ ไอ้รังสีที่ออกมาดำมิดหมีความทุกข์มันเป็นเป็นภพชาติของอบายตลอดเวลาอยู่แล้ว มันอย่างนี้มันก็ไปตายแล้วก็ต้องไปอบายแน่นอนไปเป็นสัตว์เดรัจฉานเปรตสุรกายตกนรกไปนู่น ก็พิจารณาดูจิตดูใจตัวเองมันว่ากินอยู่กับธรรมนอนอยู่กับธรรม ทำงานอยู่กับธรรมกินยืนเดินนั่งนอนอยู่กับธรรมไปไหนก็ไปกับธรรมทำงานก็อยู่กับธรรม แล้วก็สุดท้ายก็ตายไปกับธรรมที่สิ้นยึด มันต้องพิจารณาว่ามันอยู่ในความยึดมั่นถือมั่นแล้วหรือว่าสิ้นยึดแล้วหรือหลอกลวงตัวเองว่าไม่ยึดไม่ยึดแต่ยึดเต็มๆมันต้องรู้ตัวเองดีตัวตัวเองต้องรู้เองไปถามใครอ่ะ นิพพานแล้วแต่ละองค์เนี่ย ท่านว่าแม้แต่พุทธเจ้าไปอยู่ต่อหน้ายังไม่ถามเลยว่าข้าพุทธเจ้านิพพานแล้วยัง เพราะว่ามันตรัสรู้ ธรรมเดียวกันคือสิ้นยึด สิ้นยึดก็สิ้นทุกข์ เมื่อพ้นทุกข์แล้ว เพราะสิ้นยึดสิ้นผู้ยึดสิ้นผู้เสวยก็รู้ว่าบัดเนี้ยวิญญาณเกิดขึ้นแล้วเรียกว่าอาสวะขยญาณ ว่าสิ้นยึดก็สิ้นกิเลสเอาอาสวะคือกิเลสเครื่องดองสันดานนิสัยสันดาน ไอ้ที่ยึดจะเป็นนิสัยสันดาน มันหมดแล้ว หมดแล้วเป็นอาสวะขยญาณมีญาณยังรู้ว่าสิ้นอาสวะแล้วนี่คือญาณสุดท้าย หรือเป็น ถ้าเป็นมรรคก็มรรคเก้ามรรคสิบ เรียกว่า สัมมาญาณสัมมาเก้าสัมมาญาณมรรคสิบก็สัมมาวิมุตติ มีญาณอย่างรู้ว่าบัดเนี้ยสัมมาญาณมีญาณโดยชอบเกิดขึ้นแล้วญาณโดยชอบก็อะไรรู้ว่าบัดเนี้ยสิ้นอาสวะแล้ว กิเลสตัณหาอวิชชากิเลสตัณหา เนี่ยที่ยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวกูเป็นของกูอะไรก็ของกูเป็นกูเป็นของกูอยู่นั่นแหละ ไอ้ตัวเนี้ยเป็นต้นเหตุต้นเหตุตั้งแต่แรกเลยที่ยึดมา สิ้นยึดมั่นเป็นกูก็ของกูก็จบลงทันทีสิ้นอาสวะ เมื่อสิ้นอาสวะมันก็สิ้นอวิชชาไปด้วยเพราะอวิชชาเป็นบ่อเกิดอาสวะอาสวะเป็นบ่อให้เกิดอวิชชาวนไปวนมาอย่างนี้เนี่ย อาสวะเป็นบ่อเกิดของอวิชชาอวิชชาเป็นบ่อเกิดอาสวะ พอสิ้นอวิชชาก็สิ้นอาสวะสิ้นอาสวะก็สิ้นอวิชชาไปพร้อม เมื่อสิ้นอวิชชาก็สิ้นปฏิจจสมุปบาทเลย เพราะอวิชชาเป็นปัจจัยเกิดสังขารกรรมสังขารกรรมเป็นปัจจัยเกิดวิญญาณกรรมเมื่อสิ้นอวิชชาก็สิ้นสังขารกรรมและวิญญาณกรรมที่จะ ไปเวียนว่ายตายเกิดรับผลของกรรมวิญญาณที่จะไปรับผลของกรรมก็ดับไปเหมือนเปลวไฟสิ้นเชื้อเชื้อของมันก็คืออาสวะกิเลสอันนี้อวิชชาอาสวะเนี่ยเป็นเชื้อของมัน ด้วยความยึดมั่น ด้วยกิเลสตัณหาแล้วใครเนี่ยเป็นเป็นผู้ผลักดันเกิดกิเลสตัณหาก็กูดิ ยึดเป็นตัวกูเป็นของกูอะไรก็ของกูอะไรก็กูอะไรของของกูมันทุกข์แสนสาหัส แล้วจะพ้นมาได้ไงอ่ะก็พ้นด้วยเนี่ยปัญญาวิมุตติหรือญาณ ญาณเรียกว่าสัมมาญาณสัมมาวิมุตติว่าเออกูเมื่อไหร่ที่คิดปรุงแต่งเป็นกูเป็นของกูไม่ได้เป็นกูจริงๆหรอกเป็นตัวกูเป็นของกูจริงๆหรอกมันเป็นสังขารปรุงแต่ง มันเป็นความคิดความปรุงแต่งสังขารปรุงแต่งเกิดขึ้นมาในใจที่ว่างเปล่าจาก ความปรุงแต่ง ไอ้ใจที่ว่างเปล่าที่มันว่างเปล่าจากสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเนี่ยว่างเปล่าจากความปรุงแต่ง อันเนี้ยมันจึงพ้นจากสังขารถ้าไม่มีใจที่เป็นนิพพานธาตุที่มัน เป็นธาตุที่ว่างเปล่าจากสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาว่างเปล่าจากความปรุงแต่ง มันจะไม่สามารถพ้นจากความปรุงแต่งได้ มันต้องเลยความปรุงแต่งไปจึงจะพบใจที่ไม่ปรุงแต่ง มันใจที่มันที่ไม่ปรุงแต่งเนี่ยมันถึงจะพ้นจากสังขารที่ปรุงแต่งเป็นกูเป็นของกูได้ ไม่งั้นมันจะยึดเป็นตัวเราห่วงสามีของเราลูกของเราอยู่นั่นแหละ ใจไม่อยู่กับตัว จิตใจมันเลยอ่อนแอท้อแท้เจ้าเข้ามาใหม่ๆเราก็เห็นแล้วว่าเจ้ายึดมา เพราะมันทุกข์มา ดำหมองคล้ำมา ถ้ายึดมันก็ต้องทุกข์แล้วมันดำหมองคล้ำมาเจ้าเข้ามาเราก็เห็นแล้ว ว่าเจ้ายึด ยึดมา ยึดมาแต้แต้ ยึดมาแต้แต้ ยึดมาแล้วก็ทุกข์มาแต้แต้ เออเดี๋ยวมันก็ต้องพัดพรากจากกันไปแล้ว มันเป็นสมมุติชั่วคราวความเป็นภรรยาความเป็นแม่ความเป็นเมีย แม้แต่ร่างกายจิตใจเรารูปร่างหน้าตาแบบเนี้ยที่เรายึดผัวยึดลูกเนี่ยยึดพ่อแม่พี่น้องยึดสมบัติยึดตำแหน่งลาภยศ ไอ้เราผู้ยึดเนี่ยมันก็เป็นสมมุติ เขาก็เป็นสมมุติที่ตัวก็ต้องพัดพรากจากกันไป มันต้องเคลื่อนไปสู่ความแก่ความเจ็บความตายความพัดพรากตลอดเวลา ตลอดเวลาไม่มีเวลาหยุดพักนะ
หลวงตาเจ้าค่ะงั้น จริงๆมันก็คือการหลงสังขารนะปัจจุบันใช่ไหมเจ้าค่ะของ
หลงยึดร่างกายหลงจิตหลงยึดร่างกายจิตใจขันธ์ห้าหลงยึดหรือจิตเดิมแท้ เป็นตัวเราเป็นของของเรา เป็นจิตของเรา เราเป็นก็ไปยึดผู้รู้เป็นตัวเราเป็นของของเราแล้วก็พอเราเป็นผู้รู้ปุ๊บมันก็เอาเราไปยึดทุกสิ่ง
ก็คือต้องเห็นตัวนั้น
เห็นตัวผู้รู้ ในเป็นขณะรู้ตาตาหูจมูกลิ้นกายใจ รู้โดยเฉพาะรู้อะไรขึ้นมากับสิ่งที่ถูกรู้มันก็ดับไปพร้อมกันไม่มีที่สิ่งใดที่ยั่งยืนคงคงสภาพนั้นไว้ ไม่ใช่ว่าผู้รู้ตั้งอยู่แต่สิ่งที่ถูกรู้ดับไปดับไปแต่ผู้รู้ตั้งอยู่คงที่ ผู้รู้แน่ๆที่ท่านกล่าวว่าผู้รู้เนี่ยเป็นสังขารที่เกิดดับละเอียดที่สุด พอพ้นจากผู้รู้ที่พอเห็นว่าผู้รู้เป็นสังขารเกิดดับที่ละเอียดที่สุดแล้ว มันข้ามผู้รู้ตรงนี้แล้วเนี่ยก็นิพพานนิพพานตรงนี้เนี่ย นิพพานตรงเห็นว่าผู้รู้เป็นสังขารที่ละเอียดที่สุด เมื่อเห็นว่าผู้รู้เป็นสังขารละเอียดเกิดเป็นสิ่งเกิดดับแล้วใครจะไปยึดสิ่งเกิดดับเพราะมันรู้ได้ใจเห็นด้วยใจใจมันเลยจึงมันเห็นแจ้งในสัจธรรมความจริงเนี่ยมันรู้ว่า ผู้รู้เนี่ยเป็นสังขารเกิดดับเป็นเป็นกิริยาอาการของจิตไม่ใช่เป็นจิตเดิมแท้ เพราะจิตเดิมแท้ไม่มีอาการ ดังนั้นถ้าผู้รู้ยังมีอาการอยู่ว่ามีอาการเป็นผู้รู้แล้วก็ยึดว่าผู้รู้เป็นเราเป็นตัวเราของเราอันนี้เป็นสิ่งเกิดดับไม่ได้เป็นเราเป็นตัวเราของเราหรอกเป็นเพียงแค่ความคิดปรุงแต่ง มันรู้ใครเราเป็นคนรู้ความจริงนี้ใจอ่ะที่มันไม่เกิดไม่ดับมันรู้ความจริงอันนี้มันเลยกลายใจเท่านั้นนะไปเป็นความจริงแต่ไอ้สังขารที่เป็นตัวเรามันเป็นมายาไม่ใช่ความจริงใจไม่เห็นความจริงนี่ว่าไอ้พูดพยายามยึดจิตเดิมแท้เป็นเราเป็นตัวเราเป็นของเราเป็นมายาไม่ใช่ความจริงความจริงคือใจนั่นแหละมันรู้มันว่ามันเองหนึ่งเดียวเท่านั้น ที่เป็นความจริงคือ มันเป็นความรู้ที่ออกมาจากความไม่เกิดไม่ดับไม่เกิดไม่ตายไม่มีอะไรปรากฏเป็นอมตะตลอดกาลคือความไม่มีอะไรปรากฏ เป็นความรู้ที่ออกมาจากความไม่มีอะไรปรากฏเป็นอมตะ แต่ความรู้ที่ออกมาจากตัวเราเป็นสังขารปรุงแต่งทั้งหมดเป็นความยึดมั่นถือมั่น ต้องเห็นแบบนี้ใจมันก็เลยปล่อยไอ้ความรู้ที่ออกมาจากตัวเราไปรู้อะไรทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเราก็จะเอาเราไปรู้ซะก่อนแล้วมาปรุงที่ที่ในตัวเรารู้ทางตาก็มาปรุงในตัวเราในใจของเรารู้ทางหูรู้ทางจมูกรู้ทางลิ้นรู้ทางกายรู้ทางใจมันก็มาปรุงในตัวเราของเราเราไม่ต้องไปสนใจหรอกมันรู้อะไรแต่สนใจปล่อยวางไอ้ผู้ที่ที่เราเป็นคนไปรู้รู้เสร็จก็มาปรุงในกายในใจของเรา แล้วก็ปล่อยวางทั้งกายและจิตใจที่มันเอามาปรุงในใจ เห็นว่ามันเป็นสังขารทั้งคู่ สังขารร่างกายก็จะตายแล้วดับหมดไอ้ไอ้ที่มาปรุงก็เป็นสิ่งเกิดดับ เดี๋ยวมันก็ไปรู้อันใหม่แล้วมาปรุงยึดใหม่เราไปรู้ทางตาใหม่เกิดดับไปปรุงเสร็จก็ปรุงในใจแล้วก็ดับไปแล้วไป รู้ทางหูรู้ทางจมูกรู้ทางลิ้นรู้ทางกายรู้ทางใจก็จะ รู้แล้วก็มาปรุงแล้วก็ดับไปแล้วมาปรุงแล้วก็ไปรู้ทางทวารอื่น แล้วก็ดับไปอีกรู้แล้วไปปรุงทางทวารอื่นแล้วก็ดับไป มาปรุงที่ใจหมดไม่ว่าจะรู้ทวารไหนปรุงที่ใจก็ดับที่ใจ แต่ใจอ่ะมันไม่เกิดดับตามสิ่งที่มันปรุงในใจ ใจมันเป็นความว่างเปล่า มันว่างเปล่าจากสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาไม่มีที่อยู่ที่ตั้งของใจ มันว่างเปล่าเหมือนท้องฟ้าเหมือนดาวอากาศไม่ใช่เอาตัวเราไปยึดความว่างแล้วเข้ามโนคอยเข้ามาหลังไมค์ชูมือขึ้นฟ้าว่าตอนนี้หนูถึงความว่างยังแต่ไม่ได้ว่าจากตัวหนูแต่มันมีตัวหนูอะ ไปไปสร้างมโนเป็นความว่างแต่ว่างที่เป็นนิพพาน คือมันไม่มีผู้ไปยึดให้มาเป็นตัวเราของเราเลยไม่มีเป็นตัวเราเป็นผู้ทุกข์ภาษาสมมติเรียกว่านิพพานมันเป็นภาษาสมมติที่เรียกว่าไม่มีตัวตนของผู้ยึดไม่ยึดว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นตัวของเรามันก็เลยไม่มีผู้ไปยึดสิ่งใดให้เป็นทุกข์มันไม่มีผู้ทุกข์เพราะไม่มีผู้ยึดมันก็เลยเรียกว่าสิ้นผู้เสวย ภาษาสมมติเรียกความไม่มีผู้ยึดไม่มีผู้เสวยเรียกว่านิพพาน